กันโรงเรียนนี้โรงเรียนร่มเกล้าในพระราชดำริ
โรงเรียนนี้เขาเล่น
อ่า
ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับในการที่จะมาอบรมกับเราในครั้งนี้ด้วย
คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง เมื่อกี้ได้ข่าวว่า โรงเรียนไหนโหดัง
ที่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 คุยกับคุณครูแล้วคุณครูแพทพี่ติดตามเขาอยู่ในอ่าไฮไฟ
อ่ะ อ่า
ติดตามพี่องุ่นใครมาครับวันนี้มีใครมาบ้าง
ยังไงคะ โห
บอก sample นิดหนึ่ง
วันนี้
ให้น้องๆทุกคนพนมมือขึ้นครับ แล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆครับ สีคณะกตายะ
สีคณะกตายะ
คเนสายะนะมะ
ทเนสายะนะมะทเนสายะนะมะ
โอมนะโม
โอมนะโม
พระรอดฤาษี
อาจารย์
กับพ่อแก่
กับพ่อแก่
ขอให้ครูบาอาจารย์
ขอให้ครูบาอาจารย์
น้องเข้าสู่ห้องเรียนเลย
ค่ะ
โดยห้องเพลง
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะชื่อครูแพทนะคะจากมนะคะ อ่ะก็มาได้ทำเกี่ยวกับเรื่องหัวโขนกับงานสภาเด็กอะช่วงปีหกหกอะไรหกสองแล้วหกนะคะโขนเนี่ยเขามีเพื่อแสดงเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมนี้ก็จริงแต่แต่เดิมอะโขนกับละครมาคู่กันใช่ไหมกล้ากล้าทำไมกล้าทำกล้าหยิบกล้าจับเพราะอะไร ถูกหวยเนี่ยเอาลิเกมาลงแต่สมัยนี้มันยากแล้วนะคะหน้าที่ของเราอะในทางประยุกต์นะคะแต่ถ้าจะทำจริงๆทำแบบว่าสามารถนำไปใช้ โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้พี่อ๋อง
ประมาณนี้นะครับผม ลามไปถึงชุดอะไรนี้พี่ก็ใช้เป็น
ท้ายๆเดี๋ยวจะถ่ายหน้าคนนั้นลง TikTok เนาะเป็นคอนเทนต์ อ้าวเลือกไปแล้วเลือกไปแล้วปั้นยังเหรอ และในแค่ใช้เครื่องมือกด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 เสร็จอันนี้ง่ายเนี่ยเพราะว่าเยอะง่าย กด มองมองทุกอย่างให้เป็นเลขาคณิตก่อนถ้าจะทำอะไรอ่ะ เออมีทางเลือกอย่างนั้นบางทีอ่ะ ตาก็คือจะถลนลงไปในแบบแล้วเนาะ การใช้ของมันคือองศาของการตะแคงอยากให้ลึกก็กดลึก
ไม่ไม่ไม่เคยใช้ด้วยค่ะแล้วก็ไม่เคยจับมันด้วย
เพราะว่าคนที่ใช้เครื่องมือปั้นถูกคือแบบว่าจริงนี่เป็นตัวตึงอยู่นะเนี่ย ตึงสุดโหเนี่ยมันเป็นที่เป็นธรรมชาติใช่ไหมเราทำได้เพราะเราก็เกิดธรรมชาติเราทำได้เราทำได้ เออได้อยู่แปลว่าได้อยู่
ได้อยู่
ทีนี้มันเป็นเข่งใช่ไหมเอาก้อนที่ใหญ่ แต้ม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 ให้มันกอดกันไว้
แตกง่ายมากเลย หนูอยากได้กาวครัช
ใครบอกให้ยืมเพจแป้งเยอะก็ไม่รู้อะค่ะ ขยี้ขนาดนี้ก็เรียกชื่อเลย นี่นี่นี่มาดูตัวอย่างรูปนี้นี่
นี่จ้ะแล้วครูทำอะไรนะเล่นต้องการแล้ว
เขากดมือครูลงไป
ขึ้นยังไง
ใส่ แล้วเวลาสลับเราก็ความสมควรของเราโลกมาก จะฟองอากาศ ฟองอากาศหรือเราเรียกมันว่าตามดอ่ะ เคยซื้อนี้เสร็จยัง
พอดีก็
อันนี้เสร็จยัง
ยังครับต้องปาดก่อน
ไม่ใช่ปาด
งั้นก็ไม่พอ เทไปก้อนแต่มันก็อ้อนเอง
เออ อ่านั่นละแล้วก็เคาะแล้วมันจะเรียบเอง
อันเดียว
เอ๊นั่นแหละเรียบร้อย
แล้วก็ขอบสีเลยนะ
อ่ะสีเขียวผสมยังไงพูดไปแล้วไม่มี
สีน้ำเงิน
คู่เพราะว่าทศกับมารีต้องอยู่คู่กันขนาดนี้ได้อยู่แล้วทั้งสองคน เพราะพระห้ามสูง ดันขึ้น มันจะเดินสบายมากนักเรียนเชื่อครูเนี่ยเห็นไหม อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ถ้านักเรียนมัดข้างหน้าแน่ มีสำคัญไหม พยายามเอาเชือกนะเพราะว่าเข็มขัดอะมันจะเจ็บเอวตอนมัด จะไม่หลุดเนี่ย แต่ก็พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สมมติสมมติ
ได้นะลูกนะ มีนะเพลงสอนอ่ะ แล้วเช้าด้วยเนี่ยเอ๊ะกินกาแฟหรือยังนะลืมแล้วเมื่อเช้า ฮะ ถ้าถ้าจะให้แม่คึกคักต้องต้องต้องมาเด็กนี่เขาไม่เล็กเลยนี่เออ เขาคิด โอ้ ละ เออ เสียงดี แม่จะฟัง ปากก็เบี้ยว เขาก็ใช้คำเลี่ยงแทนเช่นสี เราไม่มีอารมณ์เพศหรอกนะลูกเนาะว่าไหมส่วนใหญ่พอเราฟังเราก็ระเบิดออกไปถูกป่ะเนี่ย เนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเลยแต่
ที่สุดหนูเพิ่งเรียนเมื่อประมาณยี่สิบนาทีเมื่อกี้
ใช่ ราคาแพงไหม ไม่แพงเลยเพราะมันเป็นของ
ผสมเรื่อง ขวา นะครับก็ จัดการทำมือลิงมือลิง อ่ะถูกต้อง